ก็ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังอยู่ที่ เหมือนเดิมครับ <laughs> โปรแกรม CostcontrolM นะครับ ยังอยู่ที่โปรแกรมนี้นะครับ ปิดไปก่อน คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำการใช้งานในตัวฟังก์ชัน รายชื่อผู้สนใจเนี่ยนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นสั้นๆครับไม่ยาว พอเราเปิดมาหน้านี้นะฮะ ครับหน้านี้ก็จะเจอข้อมูลพวกนี้นะครับข้อมูลพวกนี้ก็คือ ข้อมูลลูกค้าที่ เหมือนสนใจบ้านนะครับสนใจบ้านที่เราทำการสร้างขึ้นมา แล้วมีความสนใจนะครับเราก็มาบันทึกนะครับ และการบันทึกเนี่ย ก็จะเก็บชื่อ ลูกค้าผู้สนใจนั่นแหละแล้วก็ข้อมูลการติดต่อนะครับแล้วก็สนใจและติดปัญหาเรื่องอะไรเบื้องต้นนะครับตัวนี้นะฮะ รอบนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็สถานะการ สนใจอะไรประมาณนี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือก็จะเป็นการเลือกพนักงานนะครับว่า เราจะโยน ข้อมูลเนี้ยส่งเข้าไปทางไลน์ของพนักงานเนี่ย นะครับโยนไปให้ฝ่ายขายคนไหนนะครับ ก็คือเป็นการแจ้งเตือน ให้ฝ่ายขายติดตามงานอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมที่เราเคยใช้ นะครับเพียงแต่ว่า มันจะตัดไอ้ตรงรายละเอียดที่ตรงเป็นช่องยาวๆกว้างๆตรงนี้ออก นะครับ อันนี้ผมตัดออกแล้วนะฮะตัวเก่ายังไม่ได้ตัดแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยคือตัด ตัวนี้ตัดแล้วตัวล่าสุดนี้ตัดแล้วนะ คือตัดออกเพื่อที่จะย้ายมาตรงนี้นะฮะ ย้ายมาตรงนี้นะบันทึกรายละเอียดคือย้ายมาตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ย้ายมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ และการพิมพ์เนี่ยเราจะพิมพ์เป็นวันที่นะครับคือไม่ต้องยาว ก็คือเอาพอเข้าใจนะครับเอาพอเข้าใจ เพราะว่าการบันทึกเราก็จะเป็นบันทึกเป็นรายวันไปเลย นะครับไม่ได้มาบันทึก วันวันเดียวนะครับ อย่างเช่นนะครับสมมตินะฮะ สมมติเดี๋ยวผม เอา แป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้มันไม่มีใช่ไหมฮะ ทีนี้ ผมจะบันทึกผู้สนใจนะครับเดี๋ยวผมเอาย้อน เอาวันที่29เอาย้อนกลับมาสัก คือผมจะไม่เริ่มบันทึกไม่บันทึกใหม่นะมันจะนั่นครับ โทษทีนะแป๊บนึงนะฮะ ยังไม่มายังไม่มีใครบันทึก ลองวันนี้ นะครับ อันนี้ผมทดสอบนะครับตัว HH เนี่ย ทีนี้ ถ้าบันทึกใหม่นะก็เข้ามาตรงนี้นะฮะคือเพื่อที่จะบันทึกลูกค้าคนใหม่ไม่ใช่ลูกค้านะเป็นผู้สนใจคนใหม่ แล้วก็โยน ข้อมูลนะครับ ไปทางไลน์ของพนักงานขาย พอบันทึกเสร็จแล้วปั๊บนะมันก็จะมีวันที่ตัวนี้ขึ้นมาสมมติว่าผมบันทึกวันนี้ สมมติผมแก้ไขแล้วกัน แก้ไขเป็น today เป็นวันนี้นะฮะ ผมจะไม่โยน ผมปิดตัวนี้ ทีนี้ นะครับ อันนี้สมมติว่าวันนี้ผมเป็นคนบันทึกนะครับ แล้วทีนี้มันก็โยนข้อมูลไปให้ฝ่ายขายแล้ว แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้วันใหม่มานะครับ วันรุ่งขึ้นหรือวันเราจะทำการติดตามเขาว่า เขายังมีความสนใจอะไรอยู่ไหม แล้วเราจะต้องการที่จะบันทึก ผลการ ติดตามเงี้ยไว้ในระบบนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหา มันก็จะกรองจากวันที่ถึงวันที่นั่นแหละ สมมติว่าวันนี้นะฮะ ทีนี้เราจะบันทึกว่า วันนี้เขายังสนใจอยู่ไหม ในวันที่ 31 เนี่ย นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็บันทึกข้อมูลไว้นะครับ มีอะไรเราก็บันทึกไว้นะครับ ว่าลูกค้าวันนี้ ลูกค้า จะเข้ามา อะไรประมาณนี้ วันถัดไป นะครับ แล้วก็ สรุปข้อตัวนี้นะไอ้ตรงนี้นะฮะ คือเป็นการสรุปเนื้อหาไอ้ตรงนี้นะที่ยาวๆเนี่ยฮะ ให้มันแคบลง นะครับ ให้มันแคบลง ก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่ายังสนใจอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึก นะมันก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดไป ปั๊บ เรากดค้นหาครั้งหนึ่งนะฮะ สังเกตได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยวันที่31มันก็จะมาแล้ว นะครับ สมมุติว่าวันรุ่งขึ้นนะครับ วันถัดมาอีกนะครับ วันที่1นะครับ1ธันวาเอ้ย1พฤศจิกานะครับ เข้ามาอีก เข้ามาตรงนี้อีกนะครับ ก็มาค้นหาตามชื่อเบอร์โทรนั่นแหละ เบอร์โทรตรงนี้นะครับ สมมติว่าเรามีเบอร์โทรเนาะ 7549 นะครับ พอเจอแล้วปั๊บนะครับ เราก็มากดตรงนี้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกรายละเอียดเนี่ยครับผม เสร็จแล้วเราไม่ได้บันทึก30นะฮะ เปรียบเสมือนว่าเรามาวันนี้ละ วันนี้เราติดตามเขาเราคุยอะไรกับลูกค้าบ้าง เดี๋ยววันนี้เข้ามาอะไรประมาณนี้เราก็ วันนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ลงไว้อย่างนี้นะครับ ก็ลงไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้เราก็ลง ลูกค้าเข้ามานี้ ลงไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ บันทึกแล้วไปไหนไม่เจอใช่ไหมฮะเราเลื่อนตรงนี้ใช่ไหมฮะเราเลื่อนอันนี้วันนี้เป็นปัจจุบันเนาะ เราก็เลื่อนอันนี้ให้มันกว้างขึ้น นะก็จะมีอย่างเงี้ย ถ้าจะแก้ไขนะครับจะแก้ไขก็กดเลือกตัวนี้ก่อนแล้วก็กดแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะลบก็กดเลือกแล้วก็กดตรงนี้นะเราก็ลบออก ประมาณนี้ถ้าเราปิดตัวนี้ไป เราปิดแล้วเรากดค้นหาตัวนี้ครั้งหนึ่งรีเซ็ตนะครับ เห็นไหมตัวนี้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เรา นะครับ ถ้าข้อมูลเราพิมพ์ยาวมันก็จะตัดลงมาอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ผมจะลองทดสอบพิมพ์ผมลองย้อนมาที่ไปดูนะ ย้อนไปเป็นวันที่ 3เอาตัวนี้ออก เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็ลองพิมพ์ดู ข้อมูลก็เหมือนเดิมครับอันนี้คือเป็นการพิมพ์ออกมา ก็พิมพ์จากหน้านี้แหละนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะฮะกลุ่มว่า โครงการนะครับแล้วก็พนักงานนะครับพนักงานชื่ออะไรนะครับแล้วก็ตรงมาก็จะเป็นชื่อผู้สนใจ นะครับลงมาก็สนใจในวันไหนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะครับยังไม่ได้นั่นตัวล่างๆเนี่ยเราทำการบันทึกใหม่ มันก็จะลงเป็นว่าวันที่ไหนที่เราทำการบันทึกนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาอันนี้สถานะการติดตามยังสนใจอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สั้นๆครับไม่ยาวครับตัวนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ